สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ปุ๊กลุกโล่ง โรงพยาบาลยืนยันไม่ฟ้อง รับเจ้าหน้าที่ดูแลเคส เห็นโพสต์ปุ๊กลุกแล้วเสียใจ ซึ่งจากกรณีก่อนหน้านี้ เพจหมอขอบ่นหน่อยเหอะ ได้ออกมาเผยภาพแชทสนทนาบุคคลหนึ่ง โดยมีข้อความว่า พอดีทางโรงพยาบาลที่คุณปุ๊กลุกกำลังจะทำเรื่องฟ้องค่ะ แต่ขาดคลิปที่ไลฟ์ ยังไงถ้าพอมีฝากช่วยหาทีนะคะ จะได้เป็นกรณีตัวอย่างซึ่งล่าสุดทางโรงพยาบาลคู่กรณีมีการยืนยันผ่านทางรายการดัง ตกมันบันเทิงว่า จนถึงวันนี้ทางผู้บริหารโรงพยาบาลยังไม่คิดที่จะดำเนินการฟ้องร้องนางเอกดังแต่อย่างใด ส่วนกรณีมีการตามหาคลิปนั้น เพราะหากมีการถ่ายติดบุคคลอื่น จะถือเป็นการละเมิดบุคคลอื่น ทางโรงพยาบาลไม่เคยคิดจะฟ้องร้องดำเนินคดี ถามว่าเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเคสคืนนั้นได้เห็นที่ปุ๊กลุกโพสต์หรือยังทางโรงพยาบาลตอบว่าเห็นแล้ว และรู้สึกเสียใจมาก แต่ไม่ได้ฟ้องอะไร เนื่องจากในสภาวะเช่นนั้น ทุกคนต้องทำงานหนัก และอยู่เวรมาตลอดทั้งวันแล้ว แต่ก็ไม่มีใครติดใจ เพราะเข้าใจความรู้สึกของญาติผู้ป่วยว่า หนึ่งนาทีของท่าน กับหนึ่งนาทีของเราไม่เท่ากัน ยืนยันไม่มีใครโกรธ หรือติดใจ เพียงแต่รู้สึกเสียใจและหมดกำลังใจ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ